สวัสดีนักกีตาร์มือใหม่ทุกคนครับวันนี้เราจะมาคุยเรื่องของการจับคอร์ด G7 หรือว่า G7 รู้จักกันไหมฮะว่ามันจับกันอย่างไรกันบ้างผมเชื่อนะฮะว่าน่าจะมี หลายๆคนใช้วิธีลักไก่เหมือนกับผมวิธีง่ายๆที่ผมใช้สมัยที่หัดเล่นกีตาร์น่าจะโอ้ราวๆ20 ปีมาแล้วนะครับวิธีนี้เป็นวิธีโบราณมากแต่เชื่อเถอะยังมีใครที่หากินแบบนี้กันอยู่เพราะมันง่ายจริงๆใครทราบแล้วก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่ามาทวนความทรงจำพร้อมกับผมแต่ใครยังไม่ทราบนะฮะก็มาเรียนรู้เทคนิคนี้ไปพร้อมกันเนาะ สำหรับคอร์ด7คอร์ด G7 เนี่ยส่วนมากเขาจะ เป็นคอร์ดสุดท้ายก่อนที่จะนำเราไปสู่ท่อนฮุกของเพลงนะฮะ อย่างเช่นเพลงบางเพลงอาจจะมาเริ่มต้นที่ A minor มาปุ๊บแล้วก็มา D แล้วก็มาจบที่ G พอ G แล้วก็จะไปท่อนฮุกใช่ไหม แต่หนังสือเพลงมันมักจะเขียนว่าพอ G ปุ๊บแล้วก็จะเขียนเป็น G G แล้วก็เลข7เนี่ยต่อเนี่ยนะฮะวิธีการจับของผมก็คือผมใช้นิ้วเดียวในการจับอย่างนี้ในสมัยก่อนแต่ทุกวันนี้ผมก็แทบจะไม่ได้ทำแบบนั้นแล้วนะฮะ ก็คือวิธีแรกตอนที่เริ่มต้นใหม่จริงเนี่ยสมมติว่าเราจับคอร์ด G เราจับกันแบบนี้ใช่ไหม พอจะเป็น G7 เราก็ เอานิ้วชี้เนี่ยมาจับบนสาย1เฟรตที่1ตรงนี้แล้วก็ดีดให้มันโดนแค่สาย3 2 1แค่นี้ เดี๋ยว ไม่เห็นภาพเดี๋ยวสาธิตให้ดูสักท่อนหนึ่งเอาเพลงน้ำตาแม่ก็ได้มันอาจจะมาประมาณนี้นะฮะก่อนที่จะเป็นท่อนฮุก ช่างโชคร้ายลูกชายทำตัวแหลกเลว คบเพื่อนแล้วมั่วสุมเสพของมึนเมาเห็นไหมครับว่า ท่อนฮุกเนี่ยก่อนจะถึงท่อนฮุกมันก็จะมีตรงนี้ แล้วพอร้องท่อนฮุก ท่อนแรกเข้าไปนะครับพอจะขึ้นมาอีกครั้งรอบที่2เนี่ยมันก็จะต้องมี G7 เนี่ยมาคั่นไว้ จะเป็นประมาณนั้น มันก็จะมีแทบทุกแนวเพลงแหละไม่ใช่ว่าจะเป็นเพื่อชีวิตอย่างเดียวนะฮะอย่างเพลงของพงษ์สิทธิ์คัมภีร์เพลงไถ่เธอคืนมาอย่างนี้นะฮะ หรืออาจจะเป็นเอาใช้ในเพลงของวงโลโซอย่างนี้ก็ได้เพลงใจสั่งมานะฮะ นะครับมันก็จะมีท่อนฮุกที่ ก่อนจะไปท่อนฮุกมันก็จะลงท้ายด้วย G ใช่ไหมฮะ แล้วพอปุ๊บ ก็เลยมาร้องเพลงบอกอะไรประมาณนี้ แล้วก็พอมาท่อนฮุกรอบที่2ก็จะเป็นอย่างนี้ อย่าโกรธเลยนะ คนดีอะไรทำนองนี้นี่คือตัวอย่างคร่าวๆนะฮะแต่วิธีที่ผมใช้ในการจับนิ้วเดียวมันอาจจะเหมาะกับมือใหม่เพราะมันจับง่ายที่สุดไงเมื่อก่อนถ้ามีใครถามผมว่าคอร์ดไหนจับง่ายที่สุดผมจะตอบเป็นคอร์ด G7 หรือว่า G7 เพราะว่ามันเอานิ้วเดียวเล่นถามว่ามันเป็นคำตอบที่ถูกไหมมันก็ไม่ได้ถูก 100% นะครับแต่ก็ไม่ได้ผิด 100% คือถ้าจับแบบนี้มันจะ มันจะต้องแบบระวังหน่อยก็คืออย่าพยายามไปเล่นโดนสาย 4 5 6 นะครับให้ดีดเฉพาะสาย 3 2 1นะครับสาย 3 1 มันจะได้เสียงคอร์ด G7 เพียวๆเลยแต่ถ้าคุณดีดโดนสาย 4 ปุ๊บเนี่ยสาย 5 สาย 6 เนี่ยไม่รู้เป็นคอร์ดอะไรก็ไม่รู้เขาเรียกว่าผมเรียกว่าเป็นคอร์ดเน่านะฮะ ประมาณนี้ใช่ไหม วิธีที่ 2 ก็คือผมใช้วิธีแบบนี้นะในการจับคอร์ด G ทุกคนจะสังเกตเห็นว่าผมใช้นิ้วก้อยเนี่ยจับบนสาย 1 เฟรตที่ 3 นะครับอย่างนี้ แล้วก็ ใช้นิ้วนางนะครับจับไปบนสาย 6 เฟรตที่ 3 แล้วก็นิ้วกลางสาย 5 เฟรตที่ 2 เนี่ยผมจับนี้คอร์ด G นะครับแล้วทีนี้เวลาผมจะจับเป็น G7 เนี่ยผมจะยก 3 นิ้วออกทั้งหมดเลยนะครับแล้วผมก็จะเอานิ้วชี้เนี่ยไปตะปบสาย 1 อย่างนี้นะฮะอย่างนี้เห็นไหม พอเป็น G7 ปุ๊บก็ อย่างนี้ เนี่ย แล้วผมก็ยกนิ้วก้อยออกลืมไปนะฮะโอเคอย่างนี้ใช่ไหมจากจับคอร์ด G ปกติธรรมดาอย่างนี้ พอจะจับเป็น G7 ผมก็เอานิ้วก้อยออกปุ๊บแล้วผมก็เอานิ้วชี้เนี่ยที่ standby รออยู่นะจิ้มไปบนสาย 1 เฟสที่ 1 ก็เป็น G7 เห็นไหม นะครับอย่างที่ผมบอกไปต้นคลิปนั่นแหละนะครับว่าเป็นวิธีการโคตรโบราณเลยผมว่าทุกคนแทบจะทุกคนเราผ่านมาหมดแล้วมั้งใครยังไม่ทราบฮะ <laughs> แต่ถ้าใครทราบแล้วก็ถือว่าเป็นความรู้ใหม่ของนักกีตาร์มือใหม่คนนั้นๆไปฮะคอร์ด G7 คอร์ดที่ง่ายที่สุดในโลกนะครับสายเดียวก็เฟี้ยวได้